มาต่อที่ฝากฝั่งของสวกันบ้างคุณอาจครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะเป็นยังไงคะคุณก้องวันนี้
วันนี้ครับทางสวสมชายครับ
ค่ะ
ระบุว่าเห็นเค้าลางหายนะแล้ว
คุณพระ
น่าตกใจจริงๆฮะ
อย่างนั้นเลยนะโอเคค่ะ
โดยระบุว่าหัวหน้าพรรคตัวจริงของก้าวไกลก็คือคุณปิยบุตรอะไรกันนี่ฮะบอกว่า
ค่ะ ปิยบุตรอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นเออทำไมอ่ะเออ
บอกว่าตอนนี้อ้างว่าคุณปิยบุตรเนี่ยเริ่มเก็บอาการไม่อยู่ครับ
อ๋อหลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวนะเออ
ขอให้กกตเนี่ยจับตากรณีที่มีอาจจะทำกระทำการที่เรียกว่าผิดกฎหมายครับ
อ่ะคุณผู้ชมคะมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะคุณสมชายแสวงการค่ะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ค่ะผ่าน
ครับ ครับ
Facebook ค่ะ
ครับ
โดยแฮชแท็กเค้าลางหายนะ
ครับ
ยังไม่จบแฮชแท็กครอบงำยุบสภาตามมาด้วยแฮชแท็กกกต.รู้หรือยังค่ะ
ครับ
การเก็บอาการไม่อยู่นะคะของอาจารย์ท่านผู้นำพรรคตัวจริงน่าจะส่อเค้าลางถึงขั้นอาจถูกยุบพรรคแฮชแท็กตัวสุดท้ายหายนะแล้วพร้อมเครื่องหมายตกใจด้วยนะคะพร้อมอธิบายว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะของพรรคการเมืองระบุชัดเจนว่าในมาตรา
ครับ ครับ
ยี่สิบแปด ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำชี้นำพรรคไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมแล้วก็มีมาตรา ยี่สิบเก้า อีกที่ห้ามให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำชี้นำทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมเช่นกันค่ะการสั่งการหลายเรื่องราวนะคะต่อเนื่องทั้งในที่ลับและที่แจ้งแบบเก็บอาการไม่อยู่ของท่านอาจารย์ผู้นำพรรคคนนั้นก็หมายถึงคุณปิยบุตรนะเนาะ
ครับ
ทำให้เห็นการควบคุมครอบงำและก็ชี้นำพรรคการเมืองหนึ่งอย่างชัดเจนมากปรากฏเค้าลางหายนะดังนี้ค่ะ
ครับโดยนะครับข้อหนึ่งฮะพฤติกรรมและแชทหลุดไลน์ในการสั่งการในกลุ่มสสของพรรคต่างกรรมต่างวาระมากมายครับทั้งการสั่งให้สสไปประกันตัวผู้ต้องหามาตราหนึ่งหนึ่งสองการสั่งการให้สสครับเสนอร่างแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าสภาหรือการชี้นำไม่พอใจเรื่องของ เอ็ม โอ ยู หรือสั่งการให้ยึดเก้าอี้ประธานสภาไว้ให้ได้ครับข้อสองฮะตรวจสอบยืนยันแล้วอาจารย์ท่านผู้นำพรรคนะครับถูกตัดสิทธิทางการเมืองจึงไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการควบคุมครอบงำชี้นำพรรคดังกล่าวเนี่ยถือว่าเข้าข่ายความผิดมีโทษจำคุกตามมาตราหนึ่งร้อยแปดนะครับคือจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปีนะฮะมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งด้วยครับและข้อที่สามฮะพรรคการเมืองที่ยินยอมให้ควบคุมครอบงำครับ
ค่ะ
ชี้นำตามมาตรา ยี่สิบแปด มีความผิดตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามครับถ้ากรรมการมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่าได้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งกรณีนี้คือสามนะฮะการกระทำการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด ให้คณะกรรมการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองนั้นได้ครับก็คือกลายเป็นว่าคุณสมชายมองว่าอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยกำลังครอบงำพรรคอยู่
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นความเห็นของหนึ่งในสวนะก็
ครับ ครับ
มันก็เป็นความเห็นที่ก็มองข้ามไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้คุณก้องสังเกตไหมความเข้มข้นทางการเมืองเนี่ยร้อนแรงอาจจะมากกว่าสมัยที่เราหาเสียงเลือกตั้งด้วยซ้ำเนาะ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะจนกว่าจะได้ข้อยุติว่าใครจะได้เป็นนายกส
ใช่ ครับ
วว่าไงสสว่าไงค่ะจับตาดูดีๆคุณผู้ชมค่ะ
อ่า